รวมๆกันก็นี่หลายกล่องเลยนะ มีทั้งหมด สี่ กล่องนะครับ บอกเลยของแถมแถมจุกๆนะ อันนี้อันนี้บอกไว้เลยนะว่าเป็นสิทธิพิเศษของครูออมคนเดียวนะ <laughs> คนอื่นต้องซื้อเพิ่มเอง
ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครูออมด้วยนะครับ ตอนนี้ครูออมมีปุ่ม Super Thanks ด้วยนะครับ สามารถใช้ Super Thanks เนี่ยคนละนิดคนละหน่อยก็ได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูออมนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอให้ชมคลิปอย่างสนุกสนานนะครับ เราได้สาระนะครับผม
สวัสดีครับพวกครูออมอีกแล้วนะครับ วันนี้ครูออมมีของเล่นอีกแล้วนะครับ นั่นคือตัว One X Player Mini นะครับว้าเขาเรียกว่าปกติครูออมจะเป็นคนที่ชอบซื้อ handheld เกมมาชอบมาก สังเกตว่าอะทางทีมงานขึ้นรูปปุ๊บปุ๊บปุ๊บชอบซื้อมากนะครับ ซื้อเสร็จแล้วขาย แต่รอบนี้กลับมาซื้อใหม่เพราะว่าช่วงนี้ออกจากบ้านบ่อยนะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้แบบตัวใหญ่หน่อย อันนี้จะเป็นตัว แปด นิ้วนะครับ อุดหนุนได้กับร้าน Game of Memory นะครับ ตัวนี้ได้ราคาพิเศษมานะครับ ก็ สามเก้าศูนย์อ่าตัว เอ เอ็ม ดี แปดแปดสี่ศูนย์นะครับ สามสิบสองกิก สองเทราไบต์นะครับอ่าสลับไปปุ๊บ
วันนี้นะครับมาอุดหนุนร้านแมวอีกแล้วนั่นก็คือมาอุดหนุนตัวนี้นะครับนั่นคือ One X Player X วัน Mini อ่านี่ของแถมนี่อะไรบ้างเอ่ย อันนี้จอยนะครับ อันนี้คีย์บอร์ดนะครับ โอ้ยเยอะมากครับ เฮ้ย มีกระเป๋าด้วย
พกเนี่ยลำบากแน่
มีอย่างเยอะเลยอ่ะอ๋อโอเค เดี๋ยวเราจะให้ทางเจ้าของร้านเขาแกะให้ดูนะครับ ว่าข้างใน unbox มีอะไรบ้าง นี่คือสดๆนะครับ ไหน
อ่ะ
นี่คือ โอ้หนักเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ นี่คือจอเนี่ยนี่คือทั้งหมดของมันเลยนะ ก็คือมี
เป็นกล่อง
ซี พี ยู นะ มีทุกอย่าง มีแรม มีอะไรนี่ก็คือก้อนนี้เลยนะ นี่น่าจะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ
แล้วก็อะแดปเตอร์อะแดปเตอร์เบลเลอร์เลย
โอ้ สีดำ เท่
อ๋อ connector
connector นะครับ connector ก็คือตัวที่เชื่อมจอยเข้าด้วยกัน มีแบตในตัวด้วย
แบตแล้วก็ ยู เอส บี
โอ้ อันนี้ก็คือต้องซื้อแยกใช่ไหมปกติ
ใช่
โอ้
แยกทุกชิ้นน่ะ
แยกทุกชิ้นครับ นี่อันนี้จะน่าจะเป็นจอยนะครับ
แล้วจอยมันจะมี D-pad ให้เปลี่ยน
อ่า ดีแผ่นให้เปลี่ยน โอเค อันนี้เป็นคีย์บอร์ดนะครับ
cover keyboard
น่ารักจังเลย อันจินอันจึงหนึ่ง
ก็มีเท่านี้แล้วก็กระเป๋า
กระเป๋าก็นี่กระเป๋ารวมจอย แยกนะ
เต็มเป้อะ
โอเค ของแถมที่มีนะครับ ก็มีตัวนี้เนาะ ตัวคีย์บอร์ดนะครับ มีเยอะเลยเนาะ รวมๆกันก็นี่หลายกล่องเลยนะ มีทั้งหมด สี่ กล่องนะครับ ตามนี้เลยนะครับ บอกเลยของแถมแถมจุกๆนะ อันนี้อันนี้บอกไว้เลยนะว่าเป็นสิทธิพิเศษของครูออมคนเดียวนะ <laughs> คนอื่นต้องซื้อเพิ่มเอง อ่ะ มีอะไรบ้างนะครับ ก็ตามที่ดูในก่อนหน้านี้เนาะ ก็จะมีตัวคีย์บอร์ดนะครับ ซึ่งอยากจะลองมากเลยว่าคีย์บอร์ดใช้ได้จริงหรือเปล่า เออ คีย์บอร์ดตัวนี้ อันจึงนึงเอง อันแค่นี้ แล้วก็จะมีอันนี้ตัว connector นะครับ connector นะครับที่เอามาต่อจอยนะ ตัว connector เนี่ยจะมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ตัวนี้ นะนี่เป็นจอยกล่องจอยนะครับนี่นี่นะครับ ไว้ต่อข้างๆนะต่อข้างๆเนี่ยปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวผมอยากลองประกอบกับตัว connector ดูก็คือตัวนี้นะก็นี่นี่นี่ ปึ๊บชึบนี่ค่ายของ Nintendo Switch แน่นแน่นนะเนี่ยแน่นแน่นแน่นหนาเลยเนี่ยกรึ๊บนี่จะได้เป็นจอยอันหนึ่งโอ้ก็ไม่หนักเท่าไหร่นะเบากว่าจอย Xbox อีกถือจัดว่าเป็นจอยที่เบามากสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเนาะ ก็คือ ตัวนี้ครับ ตัวนี้หนักหนักอยู่นะ หนักนี่ แปดจุดแปด นิ้วนะ ถือว่าใหญ่ใหญ่มากนะครับ นี่นี่นี่จะเป็นด้านบนนะ ด้านบนก็จะมีรูหูฟังนะครับ รูไมค์นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี นะ เป็น ยู เอส บี สาม นะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้ ยู เอส บี สี่ แล้วก็มีข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น Type C เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้นะเป็น เอส ดี card นะ แบบ micro เอส ดี card นะครับ ปุ่มเปิดเสียงขยายเสียงอยู่นี่นะครับ ด้านข้างไม่มีอะไรนะ ด้านข้างไม่มีอะไร เอาไว้ต่อจอยนะครับ ต้องแกะตรงนี้มาก่อนนี่แกะตรงนี้ออกมานะ เพื่อเพื่อที่จะแบบมีมีช่องต่อจอยนะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ปิดไปก็ได้นะ แล้วก็ในกล่องก็จะมีเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์ของมันนะครับค่อนข้างหนักนะหนึ่งร้อยวัตต์นี่เขียนไว้ร้อยวัตต์นะครับ นี่อย่างนี้อะแดปเตอร์ ทีนี้หลายๆคนน่าจะอยากเห็นนะ เวลาที่นี่มันต่อมันจะเป็นยังไงนะ ตรงเนี้ยข้างล่างมันจะมีตัว connector นะเนี่ยมันจะพอดีเลยเนี่ยดูดเป็นแม่เหล็กดูดนะครับ แล้วก็พับนี่จะไปเป็นสภาพนี้ แล้วก็เอาจอยมาแปะข้างๆนะ เวลาจอยจะออกก็กดตรงนี้นะ นี่ดึงออกมาอย่างงี้ ไอตัวด้านข้างเนี่ยจะมีตัวปิดเนาะ แล้วก็ออกมาก่อนสองข้างเลย แต่เก็บไว้ด้วยนะ เก็บไว้ด้วยนะ มันจะมีตัวออกสองข้างอย่างนี้นะครับ ดึงออกมาปุ๊บ นี่มี แล้วก็เอาจอยเนี่ยนะครับ ให้มันอยู่ด้านหน้าอย่างนี้นะ แล้วก็มันจะมีช่องด้านบนเนี่ย เอาไว้ช่องด้านบนนะครับ อย่างนี้ แล้วก็เนี่ยเสียบลงมากรึบ นี่ ถามว่าแข็งแรงไหม มือเดียวได้ นี่ แล้วก็กรึบแบบนี้จะได้แบบนี้ นี่คือหน้าตาที่ต้องการนะประมาณนี้นะ ค่อนข้างแน่นหนาอยู่พอสมควรนะครับ มันจะมีของแถมนะครับของทาง Game in Memory จะมีตัวกระเป๋าอันนี้ กระเป๋าจอยกับตัวกระเป๋าของตัว เอ็กซ์ วัน ซึ่งผมขออนุญาตไม่รีวิวนะครับ เพราะว่าผมไม่คิดจะใช้มันนะครับ ผมเก็บไว้เผื่อขายต่อแล้วกัน ผมเคยใช้อะไรแบบนี้แล้ว แล้วผมมีความรู้สึกว่าเราถ้าเกิดยิ่งยิ่งเราใส่พวกนี้ไปใช่ไหมโอเคมา safety เครื่องจริงว่า safe safety จอยจริงแต่ว่าการหยิบออกมาใช้มันยุ่งยากนะ ผมผมสู้เอาไปใส่กระเป๋าไปเลยดีกว่า เพราะฉะนั้นผมจะขออนุญาตไม่ไม่รีวิวนะครับ แต่ให้ดูเฉยๆว่าเออมันมีกล่องให้นะ แถมให้นะครับสำหรับตัว connector เนี่ยจำได้ไหมที่ผมแกะข้างๆออกมาจากไอตัวเครื่องนะครับ คือไอสองตัวนี้ มันสามารถเอามาแปะข้างๆ connector ได้ด้วยนะ เนี่ยสามารถมาแปะได้ แปะเป็นปิดไปถ้าเราไม่ใช้ connector เนี่ยปิดอย่างนี้ไปเลยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยก็เหมือนที่เก็บไปในตัวเห็นไหมแล้วเวลาใช้ connector เราค่อยแกะไอตัวข้างๆเนี่ยไปแปะกับที่เดิมก็ได้นะครับนี่
สำหรับเจ้า เอ็กซ์ วัน mini นะกระเป๋าแบบไหนใส่ได้บ้างนะ จะบอกว่าแม้กระทั่งกระเป๋าอันนี้นะครับ ตัวนี้เลยที่เคยทำรีวิวไปก็ใส่ได้นะ ก็หยิบไปทั้งอย่างนี้ได้เลย อย่างนี้เลยนะสภาพนี้แล้วก็ยัดเข้าไปเลยใส่อย่างนี้ มันก็จะสุดๆหน่อยนะ แบบถ้าใครคิดไม่ออกก็คือกระเป๋าประมาณนี้ใส่ได้นะ พอดีเลย นี่แล้วก็พกจบ แต่ว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวครูออมจะไปสอนที่มหาลัยจุฬานะครับครูออมจะใช้กระเป๋านี้แทนในการใส่เพราะว่าปกติแล้วอ่ะจะจะพกกระเป๋านี้มากกว่าเพราะว่ามันจะมีอุปกรณ์ชนิดอื่นด้วยที่จะใส่ไปด้วย เพราะว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดใช้กระเป๋าเนี้ยคือใส่ได้แค่นี้ก็จบแล้ว ถ้าเกิดเราจะเอาแบบไปจริงไปแบบจริงจังก็ใช้กระเป๋าใบใหญ่หน่อยก็ได้ แล้วก็ใส่นู่นใส่นี่ใส่ power bank ใส่อะไรก็ใส่ไปเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามันจะมีอะไรบ้างที่จะใส่กระเป๋าแล้วก็เอาไปเดินทางไปด้วยกันนะครับ ปกติแล้วนะครับ ถ้าเอาไปทำงานจริงๆนะ จะมีตัว วัน เอ็กซ์ นะครับครูออมก็จะเอานี้ไปด้วย แต่ว่าหน้าที่ของคีย์บอร์ดเนี้ยจะไม่ได้เอาไปใช้พิมพ์นะครับ จะหน้าที่ของมันก็คือเอามา เป็นเคสอย่างนี้เฉยๆเวลาจับจะได้ไม่โดนไม่โดนจอเนาะแล้วแล้วก็ตัว Move Ink นะ Wacom Move Ink พร้อมตัวปากกาของมันเนาะเออแล้วก็ตัว Morph นะครับตัว Morph นี่เอาไว้ตั้ง Move Ink นะมันแล้วก็อ่ะไอตัว Joy Connector เอาไปเผื่อด้วยนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้หนักมากก็ไปเผื่อ อันนี้แฟ้มสำหรับสอนนะครับครูออมใช้ตัวนี้เป็น Hard Disk External นะครับ ดับเบิลยู ดี Black อันนี้ สี่ เทนะ เนื่องจากที่เขาเขาเป็นแบบ handheld เนาะพอร์ตมันก็น้อยนะเราก็ใช้ตัวนี้แทนนะ ในการเพิ่มพอร์ตเป็นตัวของ Eugene นะ ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะ นอกนั้นก็จะอะไรอะแดปเตอร์อะแดปเตอร์ของน้องอะแล้วก็จะเป็นเมาส์ wireless ธรรมดา มาดูกันนะว่าจะใส่ยังไงไปบ้างนะครับ โอเค อันดับแรกเนาะ ก็พวกอะแดปเตอร์พวกนี้ครับไว้กระเป๋าหน้าหมดเลยนะครับหรือจะเป็นตัวคีย์บอร์ดนะก็ไว้กระเป๋าหน้านี่ได้ละเนี่ยเมาส์ผมก็เอามาอยู่กับอะแดปเตอร์ได้เพราะอะแดปเตอร์มันอันเล็ก พวกสายสายพวกนี้เดี๋ยวเราเอาเอาไปใส่ที่อื่น ตรงนี้ตัวพระเอกเรานะครับก็เสียบไปนะครับอ่าฮาร์ดดิสก์ฮาร์ดดิสก์ก็ไว้ข้างๆนะครับแล้วก็ใส่ Move Ink นะครับใส่ข้างหน้าปึ๊ดนี่ Move Ink ตัว Morph ใส่ข้างหลังนี่เลยแหละนะก็เรียบร้อยแล้วปิดกระเป๋าได้ ใครจะใส่ power bank เพิ่มก็ใส่ได้นะ มันก็ค่อนข้างเบาอ่ะนะถ้าเทียบกับใส่โน้ตบุ๊กนะคือเบากว่ากันเยอะเลย โอเค ประมาณนี้นะนี่ก็สามารถใช้อย่างนี้ได้ หรือจะใส่ไอ้กระเป๋าตัวนี้ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าใส่ตัวนี้ไม่ใส่อย่างอื่นไม่ได้ใส่ฮาร์ดดิสก์ใส่อะไรไม่ได้ไงนึกออกปะอันนี้ก็เอาไปด้วยอันนี้ส่วนใหญ่ครูออกก็จะพกอันนี้ตลอดเพราะอันนี้ใส่กระเป๋าตังค์ไว้นะ ก็จะพกไปด้วย ก็ประมาณนี้นะครบสูตรแล้ว สองอย่างนะอ่ะโอเค เราจะพร้อมจะไปสอนแล้วไปกันเลยดีกว่า ครูออมก็อยู่ในห้องสอนนะครับ ก็วิธี setup ไม่มีอะไรมากก็หยิบมา อันนี้ต่อต่อกับตัวทีวีนะครับ ที่เอาไว้สอนน้องๆนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะ สังเกตว่าใช้สายไม่เยอะเท่าไหร่นะ จริงๆก็เยอะอยู่นะ แต่ว่ามันมันก็ไม่ได้แบบเยอะจนไม่สามารถ manage ได้นะครับ วางเจ้า Move Ink ไว้อย่างนี้นะ คีย์บอร์ดก็ใช้เป็นนี่ตัวบลูทูธเลยครับ แล้วก็วางเจ้า เอ็กซ์ วัน mini ไว้แบบนี้เลยนะครับ เสียบปลั๊กใกล้ๆ ตั้งไว้ลักษณะนี้นะครับเวลาเลื่อนก็จะเป็นอย่างนี้ นี่บางคนนอนนี่ปื๊ดนี่ไงเห็นไหมแล้วตัว Move Ink ก็จะเป็นจอเดียวกับตัวมอนิเตอร์นะครับ คือตัวทีวีนี่แหละเนี่ยต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ให้มัน duplicate กัน ใช้สามารถใช้งานได้นะครับ นี่ข้างหลังก็จะเป็นตัวนี้นี่ Eugene นะครับทำหน้าที่อะไรนะ เสียบเมาส์เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะนะส่วนจอยก็ตั้งหล่อๆอย่างเงี้ยแหละนะให้นักเรียนมาแซวเล่นนะเดี๋ยวนักเรียนต้องมาถามได้เลยว่าเป็นยังไงนะครับ โอ้ประมาณนี้แหละนะครับเออแล้วก็ setup นานไหม setup ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะ ถ้าเอามาเล่นเกมเฉยๆก็ไม่ต้อง setup เลย <laughs> นะถ้าเกิดว่าเอาเอามาทำงานเนี่ยก็ต้อง setup หน่อยหนึ่งเสียเวลา setup นิดหนึ่งนะครับอ่ะคราวนี้มีการอัปเดตตอนนี้นะครับก็คือเราใช้ตัว docking นะครับดูด้านหลังนะนี่โอ้หล่อขึ้นเยอะเลยนะนี่มีพัดลมด้วยนะครับ นี่ดูพอร์ตสินะพอร์ตเยอะมากนะครับมี เอช ดี เอ็ม ไอ มี card reader นะครับคือสาเหตุที่ที่แบบเปลี่ยนเป็น docking ตัวนี้นะเพราะว่านะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือมันมีพัดลมเนาะไอตัว docking เนี่ยผมบอกว่ามันใช้ไอ้นี่เว้ยมันสามารถใช้ตัวเขาเรียกว่าอะแดปเตอร์ของของมันเองได้นะเสียบ docking นี้ได้ ก็ดังนั้นเราไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มนะดอกซื้อเอา docking มาแล้วก็เสียบเพื่อชื่อนะ docking นี่แอบหนักขึ้นมานิดนึงนะ ก็ทำให้น้ำหนักเพิ่มแต่ว่ามันด้วยความที่ว่ามันมีพอร์ตเยอะเนาะก็คุ้มอยู่แหละแล้วมันมีพัดลมด้วยนะเออประมาณนี้นี่เป็นไงดูดีขึ้นไหม
อันนี้ก็ไม่ได้เอาอะแดปเตอร์มา จริงๆเอามาแหละ แต่ว่าจะโชว์แบบว่าไม่มีอะแดปเตอร์ก่อนนะแค่นี้เลยน่ารักไหมเบาๆนี่ขวดน้ำทีนี้ผมชอบนี่ระบบเนี่ยเห็นไฟนี่ป่ะมันเป็นการสแกนหน้าสแกนหน้านะสแกนเร็วแค่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาหน้าไปจ่อ นี่ได้แล้วเห็นไหมใช้สแกนหน้านะสแกนหน้าเร็วนะถือว่าแบบเออไอ้เว็บแคมดีอยู่แล้วเนี่ยพอมีอะไรบ้างนะก็จะมีคีย์บอร์ดเนาะ ก็คีย์บอร์ดก็จะมีตัวเนี้ย ตัว touchpad เนี่ยเราใช้แทนเมาส์ไปเลยเลยเราไม่ต้องเอาเมาส์มาก็ได้แต่ถ้าเมาส์มาก็ดีนะแต่ว่าถือว่าเป็น workspace ที่น่ารักมากเลยอ่ะนี่เห็นไหมเอามาทำงานในฟิตเนสเนี่ยบรรยากาศดีเห็นไหมบรรยากาศดีทางฟิตเนสนะครับ แล้วก็เครื่องเล็กๆนะพกพกพาง่ายนะครับหนึ่งในจุดสังเกตนะที่ผมไม่ค่อยชอบก็คือเวลาอยู่ดีเราเล่นเล่นเกมเดี๋ยวเรากดเนี่ยกด sleep เนี่ยกดตรงเนี้ยนะครับมันชอบเปิดไม่ติดนะเนี่ยเปิดขึ้นมาไม่ติดอันนี้เป็นจุดสังเกตเลยนะผมว่าอันนี้มันน่าจะเป็นที่ Windows นะอันนี้บางทีกดปุ๊บไม่ติดกดหนึ่งหนึ่งทีไม่ติดนะก็เนี่ยอย่างสมมุตินะผมเนี่ยเล่นเกมอยู่อย่างนี้นะเนี่ยแล้วผมก็กดปิดไปอย่างนี้นะเออบางทีมันมันไม่ขึ้นมาให้เนี่ยมันคือบางทีมันก็ขึ้นเองสำหรับคนนะครับที่ใช้ handheld game นะครับผมอยากจะบอกเรื่องหนึ่งก็คือแนะนำให้ตั้งค่าตัว rotation นะครับ rotation เนี่ยผมแนะนำว่าให้ตั้ง off ไปครับ ให้ off ไปเลยเนี่ยไม่ให้มันหมุนได้นะครับอ่าเช่นแบบนี้ตั้ง เนี่ยมันจะหมุนไม่ได้ไหมครับถ้าเกิดมันหมุนนะมันจะมีบางครั้งเวลาเราเล่นแล้วเราเอียงเอียงจอไปมาเนาะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะมันก็จะหมุนตามนะแล้วบางทีทำให้เกิดการ crash ออกเกมได้เลยนะ หรืออาจจะ crash ออกจากโปรแกรมนะครับหรือว่าอาจจะเกิดการผิดผิดเพี้ยนของหน้าจอได้จริงๆแล้วการเล่น hand handheld เกมเนี่ยเราจะไม่ค่อยเล่นแนวตั้งอยู่แล้วครับอันนี้ผมแนะนำเลยอันนี้จะเป็นการรีวิวที่บอกเลยนะว่ายังไม่เคยเห็นใครรีวิวลักษณะนี้มาก่อนนะนั่นก็คือการเอามาใช้บนรถนะครับถ้าทำแบบนี้อย่าขับรถเด็ดขาดนะห้ามขับรถห้ามทำอย่างนี้ตอนขับรถอันนี้ผมเตือนไว้เลยนะสมมติว่าเราเราจอดรถอย่างเงี้ยอ่าผมจอดอยู่แถวๆนี้นะแล้วผมเบื่อๆผมรอใครสักคนอยู่ผมก็จะเอาตัวเนี้ยมาอย่างนี้เลยนะครับผมจะมีตัวหนึ่งนะก็คือตัวนี้มันจะเป็นก็เรียกว่าที่ใส่ iPad mini นะเราก็จะเอาตัวนี้นะครับมามาห้อยไว้อ่ะเราจะเอานี้ออกจะเอาตัวจอยออกนะครับประมาณนี้อ่าแล้วเราก็เปิดเครื่องแล้วเราก็เอาไอ้ตัวจอยเนี่ยตัวจอยนี่นะครับมาประกบกันนะครับนี่แล้วก็อาจจะเอาไว้เปิดเกมแล้วก็จะแชร์เน็ตจากมือถือก็ได้นะครับแล้วก็เนี่ยนี่เป็น wireless ของจอยนะจิ้มไปนะครับโอเคก็อย่างเงี้ยเราต้องเปิดแสงสุดนะครับเปิดแสงให้มันเยอะๆหน่อยอ่ะเพราะว่าไม่งั้นสู้แสงไม่ได้ไอ้นี่อยู่แล้วอ่ะผมจะจะเล่นเกมนะเล่นเกมอะไรก็ได้เล่นอ่ะผมเอา Project Diva แล้วกันเราก็สามารถเล่นนั่งเล่นบนรถรอรอใครก็รอแฟนรอเพื่อน นะครับสามารถเอามือมามาปิดรีเสียงตรงนี้ได้แต่บอกไว้ก่อนนะสิ่งที่จะบอกก็คืออย่าเล่นตอนขับรถเด็ดขาดนะครับขับนี่อุบัติเหตุนะครับ ประมาณนี้นะครับ
จะลองเล่นเกมที่บอกเลยว่าโคตรแดกสเปคนะครับนั่นคือ Warhammer Space Marine นะครับดูซิว่าจะเล่นไหวไหมนะถ้าไอ้นี่เล่นได้ ผมว่าเกมอื่นก็คงเล่นได้หมดแหละ เอ เอ นะ อืมลื่นโอ้ลื่นเลยอะนะมี motion blur ด้วยลื่นไหมเดี๋ยวสู้สู้สู้เลยดีกว่าอันนี้ปรับแบบกลางๆนะครับเนี่ยมาแล้ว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 นี่ไง กระตุกไหมกระตุกไหม ตูม น่าจะไม่ผ่านนะ โอเคความกระตุกประมาณนี้อันนี้ไม่ต้องพูดนะก็ Helldiver นั่นกระตุกชัวร์ครับเห็นเห็นไหมโอเคนะอ่าโอเคไหลแล้วไหลแล้ว เดี๋ยวไปลองลองลองไปเล่นจริงดูก่อนนะครับว่ามันกระตุกไหม อืมแตกแตก แต่ดูเนาะดูเกมเห็นป่ะเล่นได้นะลื่นเลยลื่นๆเลยจอยดีมากนุ่มมากแล้วก็ให้ feel แต่ feel การเล่นมันได้อะมันมันมันถือว่ามันได้อะสำหรับเกม Dead Space นะครับรีเมคนะ auto มันมันให้ medium medium เลยนะที่แบบเล่นได้ที่มันวิเคราะห์เนี่ยมี motion blur ภาพสวยเลยเห็นไหม ตูมตูมตูม medium ก็พอได้แต่ต้องปรับ อาจจะต้องปรับบางอย่างเพิ่มนิดนึง โอเคประมาณนี้แล้วกัน Remnant ก็เป็นเกมที่กินสเปค ไม่ไม่น้อยนะไม่น้อยนะครับเกมนี้ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับเอาเรื่อง ลื่นๆนะครับ อ่ะประมาณนี้เนาะเห็นภาพแล้วเห็นแบบถือว่าเล่นได้เล่นได้ Elden Ring ดี แอล ซี นะครับบอกว่าเลยว่าโคตรโคตรลื่น เนี่ยดูการโหลดแบบก็รู้แล้วเนี่ยปื๊ดเห็นไหมครับภาพสวยงาม โอเคประมาณนี้ อันนี้คือเกม First Descendant นะครับเพิ่งเคยเล่นเหมือนกันนะ
I'll take the lead.
เป็นเกมเป็นหนึ่งในเกมของ Nexon ที่บอกว่าเลยว่าภาพแม่งโคตรสวย อ่า นี่มีศัตรูไม้สู้แล้ว มีปืนแบบเดียวอ่ะ โอเคแค่นี้พออ่า
แต่ตอนนี้นะครับจะมีอะไรจะจะให้ดูมากเลยนั่นคือนี่นะครับก็คือตัวเจ้า จี แปด จี แปด Plus นะของ GameSir นะจะเอามาใส่กับหน้าจอประมาณแปดนิ้วนะเออก็คือเกือบเกือบเก้านิ้วนะจะมาลองดูว่ามันใส่ด้วยกันได้ป่ะนี่มันแต่มันใช้ด้วยกันได้ใช้ด้วยกันได้แน่ๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับแต่จะใส่ได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะอ่ะโอเคเราเอามาถอดออกกันดีกว่านะถอดคีย์บอร์ดออกถอดทุกอย่างออกนะครับไหนดูสิซึ่งอันนี้สับใช้ทำงานส่งคลิปใส่ได้ครับ มาหลุดไหมหลุดไหมคือจริงๆมันแอบคีบครึ่งเดียวนะเนี่ยดูเห็นมันคีบมันคีบได้ไม่ไม่เต็มนะแต่แต่แน่นอยู่นะแน่นอยู่คือคืออย่าอย่าแบบสะบัดออกอะนะอย่างเงี้ยพอได้อยู่เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยได้ไม่หลุดแต่ถ้าแรงๆน่าน่าจะหลุดรู้สึกได้ใช้ใช้งานด้วยกันได้ส่วนความเร็วไม่ต้องพูดถึงครับดู ดูความเร็วนะคือถ้าเกิดเรากดเรากดเกมนี้ได้นะกดทันอ่ะแสดงว่าจอยมันอ่ะใช้ได้นะครับใช้ได้เร็วพอ นี่ เนี่ยทันกดทันหมดเลย ดังนั้นบอกไว้เลยว่า จี แปด นะครับใส่กับเจ้านี้ได้ใส่กับ วัน เอ็กซ์ mini ได้นะถ้าใครมีไอ้นี่อยู่แล้วไม่ซื้อนี่ก็ได้ครับประหยัดเงินไปได้เป็นเป็นพันเลยนะใช้ได้ก็ใช้ได้ก็ใช้ได้ดีนี่มันเบาข้อดีคืออันนี้มันเบาอันนี้หนักอันนี้จะมาหนึ่งร้อยยี่สิบสองกรัมเบามากโคตรเบาบอกไว้เลยร้อยยี่สิบสองนะครับตัวนี้ล่ะสามร้อยกรัมคิดว่าหนักประมาณมือถือเครื่องกว่าๆนะจริงๆกล้าบอกว่าตัวนี้ตัวจบได้เลยนะเพราะว่าโดยปุ่มด้วยทุกอย่างนี่คือมันมันโอเคมัน perfect แล้วมันก็มีปุ่มหลังตั้งค่าได้มันคือมัน perfect หมดเลยอะนะสามารถใช้เป็นจอตัวจบได้เลยเรามาพูดถึงสเปคจอของตัว One X Player นะมินินิดนึงนะครับตรงนี้นะครับเขาบอกว่าตัวมันจะเป็นจอ แปดจุดแปด นิ้วก็คือเกือบ เก้า นิ้วเป็น แอล ที พี เอส สิ่งที่น่าสนใจคือมันเป็นจอสัดส่วน สิบหกต่อสิบ แล้วก็นี่ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะแต่น่าเสียดายนะที่มันไม่ได้บอกว่ามันไอโดบ อาร์ จี บี เท่าไหร่แต่จะบอกจะบอกอย่างหนึ่งคือสีค่อนข้างจะตรงนะแล้วก็มีความสว่างถึงห้าร้อยนิดเยอะนะห้าร้อยสำหรับพวกจอตระกูลอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ยมันถือว่าเยอะมากทีเนี้ยมาเปรียบเทียบกันดีกว่านะนี่คือ Wacom นะ Move Ink นะ โอ แอล อี ดี นะดูสีดีกว่าถ้าคุณคิดว่ามันทำงานสีได้ไหมเราเรามาดูกันตรงๆกันดีกว่านะครับเราก็ดูแบบนี่น้อง Encore นะนี่แบบ เห็นไหมรายละเอียดสีนะครับ ผมก็บอกว่าไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะคือโอเคว่า โอ แอล อี ดี เนี่ยยังไงสีรายละเอียดก็เยอะกว่าเห็นเห็นความเป็นสีเนื้อไหมมันเยอะกว่าเนาะไอตัวนี้ แอล ที พี เอส ก็ไม่เบานะ ไม่เบาไม่เบาเห็นไหมจอสีนะครับทำงานเกี่ยวกับสีได้ระดับหนึ่งคือถ้าสีมันเพี้ยนอ่ะ มันจะเห็นด้วยด้วยความรู้สึกจากจากกล้องนี้เลยครับว่าสีมันเพี้ยนใครที่ซื้อมานะแล้วกะว่าเออทำงาน art ด้วยทำงาน art ด้วยทำ Photoshop ทำอะไรพวกนี้นะตัดต่อวิดีโออะไรเงี้ยผมว่ามันพอไหวมันพอไหวไม่ไม่ขี้เหร่นะดูจากเนี้ยไม่ขี้เหร่ นะครับจบรีวิวกันไปแล้วนะกับน้อง One X Player X วัน Mini เนี่ยนะเออซึ่งบอกไว้เลยว่าว่าตัวนี้ผม test มาเป็นเดือนเลยนะแล้วออกไปนอกสถานที่บ่อยมากนะบอกว่าเลยว่าตัวนี้ดีเหมาะกับใครนะเหมาะกับคนที่ใช้งานเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้นะคือต้องการพกพาเอาไว้พกพานะสายพกพาเนี่ยใช้ตัวนี้ทำงานได้นะกราฟิกใช้ทำงานได้นะพวก graphic design ที่ชอบเล่นเกมพวกนักวาดที่ชอบเล่นเกมตัวนี้ใช้ได้นะคนที่สองคือคนที่มีเกมเยอะนะเอามาเล่นนะแล้วคนที่ชอบ handheld เกมที่จอใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะถ้าใครที่กำลังลังเลนะระหว่างแบบตัว เอ็กซ์ วัน กับ เอ็กซ์ วัน mini อ่ะผมว่าอันเนี้ยอันเนี้ยเหมาะกับแบบเป็น handheld มากกว่าผมถือนี่นี่ขนาดอันอันไออีอีนี่นะ ยังผมถืออย่างเงี้ยผมยังเหนื่อยนะยังยังหนักเลยนะอ่ะมาถึงพูดถึงข้อดีข้อเสียของมันนะครับข้อดีนะเอาข้อดีก่อนนะข้อหนึ่งก็คือสามารถอัพแรมอัพสเปคแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างยาวถ้าเทียบกับแบรนด์ทั่วๆไปนะสองนะคือขนาดจอนะครับสามารถเช็คสีได้นะอ่าเป็นข้อดีก็คือมีความเป็น handheld เกมที่ที่แบบจอใหญ่แล้วก็สะใจนะข้อดีคีย์บอร์ดนี่คือใหญ่พอปุ่มห่างกันกดโอเคกดใช้ได้นะคือผมถือว่ามันเป็นคีย์บอร์ดขนาดเล็กที่ใช้งานได้จริงระดับหนึ่งแล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับก็คือจะเป็นเรื่องของแบบอาจจะเป็นเออความอุ่นสุนทรีนะเอออ่ะเดี๋ยวเรามาถึงจุดสังเกตนะที่ผมไม่พอใจเท่าไหร่ นะครับนั่นก็คือเรื่องแรกนะผมไม่ชอบพอร์ตมันอะที่มันอยู่ข้างใต้ถ้าคุณซื้อคีย์บอร์ดมานะคุณเห็นพอร์ตป่ะมันจะมีพอร์ต ยู เอส บี-C อยู่ตรงกลางใช่ไหมถ้าคุณติดไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับมันก็ใช้ไม่ได้อีก <laughs> มึงคุณจะใช้พอร์ต ยู เอส บี ไม่ได้เว้ย เออโคตรมันโคตรออกแบบมาแบบอีหยังวะมากเลยเว้ยอีหยังวะแบบสุดๆเลยเว้ยเออนะข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะพอมันอยู่ข้างล่างเนี่ยเวลาจะใช้งานใช้ยากครับผมคิดว่านะถ้าเป็นตัวนี้นะผมอยากให้ไอช่องเนี้ยไอช่องเนี้ยมันอยู่ข้างบนมากกว่าผมว่าอยู่ข้างบนมีประโยชน์กว่าเออเออนี่ก็จุดสังเกตมันเนี่ยมันมันดับโง่ๆเงี้ย <laughs> นะมันชอบจับดับโง่ๆเวลาปิด sleep อะไรเงี้ยมันมีปัญหาเรื่องซอฟต์แวร์นะคือมันจะต้องอาจจะต้องปิดเปิดเครื่องใหม่หรือต้องรอสักพักนึงอ่ะให้มันเปิดขึ้นมาเนี่ยแล้วก็อีกจุดสังเกตหนึ่งนะครับผมบอกไว้เลยนะเห็นข้างหลังไหมเห็นข้างหลังนี้ไหมผมผมเอาเนี้ยมาใส่เพิ่มตัวตั้งนะครับเพราะว่าไอเนี้ย โอ้โหแค่เนี้ยบ้าเปล่าเนี่ยตัวตั้งเนี้ยมันมันอ่อนแอมากเลยเว้ยผมกลัวกลัวมากกลัวมันง้างหักอ่ะเนี่ย เนี่ยมันจึงนึงอ่ะเห็นไหมไหนๆคุณทำทำให้มันใหญ่กว่านี้ได้ไหม <laughs> ให้มันแบบมันมันไม่ไม่แค่เนี้ยนะใหญ่กว่านี้นะผมก็เลยเอาเนี้ยมาตั้งเนี่ย นี่ใช้สองอันเนี่ยมันจะรู้มีความรู้สึกว่าเออนี่ไอ้นี่หักไปก็ช่างมันเถอะเพราะว่าอันนี้มันเป็นมันถูกไงแต่อันนี้หักผมว่ามันมีปัญหาเลยนะขายออกยากนะครับแล้วก็อีกข้อเสียหนึ่งนะจุดสังเกตหนึ่งนะครับคีย์บอร์ดเนี่ยมันไม่เก่งภาษาไทยใครที่เอามาพิมพ์นะ ซื้อมาแล้วมาพิมพ์ภาษาไทยไม่ไม่เหมาะแต่ภาษาอังกฤษได้นะคีย์บอร์ดนี้ภาษาอังกฤษเท่านั้นคือมันมันดีหมดมันมีกดกึกกดกึกได้นะแต่มันแต่มันมีข้อเสียกับมันภาษาไทยมันไม่ work อ่ะสำหรับเรื่องของการรีวิวนะครับตัว One X Player X วัน Mini นะมีเพียงเท่านี้นะก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่กูจะใช้ไปสักพักหนึ่งนะแต่ว่าขายต่อเมื่อไหร่ไม่รู้นะผมว่าหลายๆคนเห็นแล้วน่าจะโดนนะคิดว่าตัวนี้โดนนะสำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็พิมพ์มาถามได้นะอยากจะ test ให้หรืออะไรให้นะเดี๋ยวจะตอบให้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าที่ที่ผม test เนี่ยมันหมดหรือยังนะอ่าโอเคงั้นเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับไปแล้วนะครับ ตัวแถมในคลิป One X Player Mini นะตัว เอ็กซ์ วัน Mini อีกนิดนึงนะเรื่องของตัว stand นะครับตัวนี้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะมันจะเป็นตัว ten in one สิบ in one นะครับซึ่งผมหามาหลายยี่ห้อแล้วไอ้ยี่ห้อนี้ถูกสุดแล้วก็พอร์ตเยอะสุดนะครับในราคาไม่ถึงพัน เก้าร้อยสามสิบเก้า บาทนี่ ซื้อมาราคาไม่ถึงพันนะครับถ้าเกิดมีส่วนลดน่าจะลดได้อีกนะครับตัวนี้ทำไมถึงซื้อตัวนี้นะมันมีพัดลมครับ มีพัดลมข้างหลังนะเอาไว้สำหรับใช้เนี่ยแล้วมีช่องเยอะดีนะช่อง ยู เอส บี เยอะนะแล้วก็ มีเยอะเนี่ยมีสี่ช่อง ยู เอส บี นะแล้วก็มีตัว card reader สองแบบนะครับแล้วก็จะมีตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ผมใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ เป็นหลักนะครับแล้วก็มีตัว พี ดี นะชาร์จนะครับแล้วก็มีพัดลมข้อดีคือมีพัดลมที่ทำไมผมซื้ออันนี้เพราะว่ามันมีตรงนี้ครับมีรูเนี่ยช่องนี้การมีช่องนี้เวลาผมใส่ผมใส่อะไรข้างล่างข้างล่างของไอตัวเครื่องอ่ะมันจะได้วางได้นะครับแล้วมันเป็นยางนุ่มๆนะครับเออวางเครื่องนะมันจะมาใช้งานคู่กับไอไอไอสายประมาณนี้มันสามารถวางอย่างนี้ได้ไงเห็นไหมข้อเสียตัวนี้มีอย่างเดียวเลยนะคือพัดลมมันพับไม่ได้เว้ย <laughs> คือมันเป็นท่านี้เลยเว้ยเป็นทรงนี้เลยมันพับมันพับเก็บบ้าบอคอแตกไม่ได้นะ <laughs> เออก็นี่ข้อเสียเพียงข้อเดียวมันนะแต่ว่าถามว่ามันน้ำหนักมันไม่ได้หนักมากนะแต่ผมก็แนะนำว่าเอออันเนี้ยใช้ก็ใช้คู่กับมันใช้คู่กับตัว วัน เอ็กซ์ ดี อ่าลองไปดูกันเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะนะครับ